ไปสินั่งยิ้มก่อน
เอื้อยเจะนั่งยิ้มอีหยัง
ความสุขนำเพิ่นแหม
มึงในสาวพลอยเบิ่งเล่าแหน่
เออเมื่อคืนนี่อันสาวศรีเมืองเลยเพิ่นไปหน้าเวทีแหมไม่เวทีหมอลำใจเกินร้อย
ค่ะ อยู่ทาลีมื้อคืนเนาะ
เอออยู่ท่าลีเมื่อคืนเอื้อเลยเห็นโมเมนต์แบบแฟนคลับหน้าเวทีนี่เต็มแบบกำลังใจเพิ่นแหมเออเลยดีใจนำเพิ่นปลื้มนำเพิ่นแหมแฟนคลับเพิ่นซะมาฮักเพิ่นแท้
ค่ะ หลายอีหลีมื้อคืนน่ะคนแบบแน่นพี่น้องแล้ว
อืม อืม ยิ้มไปตามๆเนาะ
เพิ่นพากันไปแสดงความยินดีเนาะมื้อคืนเพราะว่า
อืม
มื้ออื่นสิเป็นมงคลสมรส
อืม
มื้อคืนคนที่อยู่จังหวัดเลยเสียแถบแถวเนี่ยเพิ่นอาจจะบ่ได้ไปมื้ออื่นมันก็พากันมาแสดงความยินดีแม่นบ่พี่กุ๊กมื้อคืน
แม่นเพิ่นบอกว่าจั่งซี้ข้อยบ่ได้ไปงานแต่งเจ้าเด้อมื้อนี้ข้อยมาแสดงความยินดีเด้อมื้อนี้ได้นำฝ้ายผูกแขนผูกตัว
โอ
ได้นำฝ้าย้ผูกแขนแล้วก็เงินมาผูกแขนแล้วก็มีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเจ้าสาวน่ะ
อันที่ใส่หัวโอ๊ยคิดสิบอกสาวพลอยจะคิดออกว่าสาวพลอย
เหมือนมงกุฎเขาพูดว่ามงกุฎไอ้ผ้าสีขาวเนี่ยขอบ
ขอบผมบ่ไม่มันจะเป็นผ้า
ผ้าครอบผมสีขาวของ
เออ
เจ้าสาว
เจ้าส
เจ้าส
นั่นแหละ
าว
าวเจ้าสาวพิธีตอนกลางคืนที่เขาใส่กันน่ะผ้าขาวๆสวยๆนั่นแหละให้แอนบนเวทีเลยให้แอนใส่บนเวท
พี่น้อง ค่ะพี่น้อง ผู้ใดไปมื้อคืนก็สิเห็นโมเมนต์นี้
ี โมเมนต์นี้ก็สิเห็นแล้วก็ จากที่เพิ่นไลฟ์สดให้เราเบิ่งเนาะคันผู้ใดบ่เห็นน่ะก็เฮาก็มาเว้าสู่ฟังนี่ล่ะพ่อพี่น้อง
แม่นค่ะพี่น้อง
แฟนคลับเพิ่นนี่อู้ย
มื้อคืนนี่แฟนคลับหลายพากันไปแสดงแบบความยินดีล่วงหน้าไปพากันผูกคงผูกแขนให้กับสอง
นั่นแหละ ใช่
คนก็คือบอสบอยกับซ้อแอน
นั่นแหละค่ะ
พี่น้อง
คนนี้ก็คือทะแบบหลายแรงล้นล้น
บ่ว่าสิไปอยู่ไสล้นตลอดคันว่าอั่น
อืม อืม
ใจเกินร้อยนี่ล้นแล้วคันว่ารับเชิญแอนเนี่ย
อืม
แฮ่งล้นเออแม่น
แฮงล้นนะ
เออๆๆ
สาวพลอย แฮ่งล้นไปกว่าเก่า
อืม
ล่ะค่ะพี่น้อง แล้วบัดนี้มื้อแลงบ่เพิ่นสิมี
มื้อแลง
อ๋อมื้อแลง 17 นาฬิกาแม่แตนยายสวยและพ่อใหญ่แม่ใหญ่ญาติพี่น้อง
เออ อืม
สิสู่ขวัญให้ผมที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยโนนสะแบง
อืม อยู่สารคาม
อยู่สารคามค่ะพี่น้องแฟนคลับหรือพี่น้องท่านใดสามารถไปร่วมได้เด้อครับเพิ่น
อืม อืม
เรียนเชิญไปสู่ขวัญแล้วก็กินข้าวร่วมกันผู้ใดอยากไปก็
กินข้าวแลงนำกันอืม ไปได้เพิ่นว่า
สามารถไปได้พี่น้องเพิ่นต้อนรับอย่างดีแหละเพิ่นเป็นคนที่
เป็นกันเองมัน
เป็นกันเองกับ FC อยู่แล้วค่ะแม่น่
เป็นกันเองแม นเพิ่นใจกว้างเด้บ่อยๆเพิ่นเป็นคนใจกว้างเป็นคนใจดีใจดีอยู่แล้วใครๆก็รู้จักอืมใครๆก็รู้อืม
แม่นค่ะเพิ่นใจกว้างแบบ ใช่เป็นคนที่ใจดีมื้อแลงผู้ใดอยู่แถวสารคามก็สามารถไปได้พี่น้อง
ทีมงานเราไปอยู่ตัวเด้ยน่ะไปนำบ่
โอ้
เจ้าก็ไปได้เดะ
คิดอยู่นี่พี่น้องคิดว่าสิไป
เจ้าก็ไปได้เดะ
กับอัน
เออกับอ่อนอ่อนน้อย
บ่าวอ่อนเสียง
อ่อนน้อยเสียงอีสาน
เสียงอีสานค่ะพี่น้อง
เออนั่นแหละ
บ่าวอ่อนนี่เพิ่น
บ่อ่อนสิไป
ว่าสิไปผู้เดียวพู้นเด้มื้อแลงน่ะ
อืมๆนั่นแหละให้เลาท่าแหน่จั่งโทรบอกเลาให้เลาท่า
ค่ะพี่น้อง
นั่นแหละไปเอาบรรยากาศให้พ่อพี่น้องเบิ่งเออตอน เย็นเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่เพิ่นสู่ขวัญทั้งสองคนแม่นบ่หรือว่าสู่ขวัญแต่บอสบอย
ก็สิสู่ขวัญ หนูว่าน่าจะรวมกัน
ส่วนมากทางผู้ชายหรือรวมกันทางบ้านเฮาเอา
อ๋อค่ะทางบ้านเราสิมาขอ
ต้องสู่ทางผู้ชายก่อน
สู่ขวัญแต่ผู้ชายก่อนแล้วมาจั่งมาขอแม่หญิง
เออผู้หญิงก็ต้องอยู่บ้าน
ประมาณนี้ล่ะค่ะนะ แม่นน่าจะสู่ขวัญ
เพราะว่าตอนเอื้อยแต่งงานอะยกตัวอย่างเอื้อย
เออ เออ
ทางอันอ้ายเจ้าไปแต่งเอื้อยนั่นเขาสู่ขวัญทางผู้ชายก่อน
สู่ขวัญทางเออๆค่ะ
กินข้าวแลง กินข้าวแลงมันว่าบ้านเจ้าน่ะยามมื้อเช้าบ้านนี้ก็จังแห่ขันหมากไปแต่ง
แม่นค่ะ แม่นค่ะมื้อแลงน่าจะ
พิธีอีสานบ้านเฮา
สู่ขวัญบอสบอยนี่ล่ะเนาะ
อืม อืมนั่นแหละ
แล้วพรุ่งนี้ก็เป็นวันจริงแล้วก็เป็นมื้อหมั้นแล้วก็มื้อแต่งพี่น้องก็สิมาเว้ากำหนดการอีกรอบเนาะพี่น้องมื้ออื่นวันเสาร์ที่29เมษายนนะคะก็คือเป็นพิธีนะคะพิธีสำคัญของแอนอรดีกับบอสบอย 7:09 นนะคะก็เป็นการแห่ขันหมากพี่กุ๊ก
อืม
แห่ขันหมากเข้ามาแล้วก็ 8:09 นเป็นพิธีสู่ขอหรือว่าการหมั้นทางบ้านเราเนี่ยค่ะพี่น้อง
อืม อืม
แล้วก็ 9:09 นเป็นการบายศรีสู่ขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาว
สู่ขวัญสู่ขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาว อืม
แล้วก็ 10:09 นเป็นการผูกแขน
ผูกแขน
แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้สัมภาษณ์สื่อต่างๆที่จะไปจ้างเข้าไปจั่งซี้เพิ่นก็สิมาให้สัมภาษณ์
อืม อืม คือตอนเช้าต้องทำพิธีไทยให้เสร็จก่อนไทยอีสานบ้านเฮานี่แหละประเทศจังซี่แล้วเอิ้นก็สิให้สัมภาษณ์อันนักข่าวนักไอ้ทั่วไปคนทั่วไปเนาะสื่อต่างๆเนาะเออ
ใช่ ค่ะ ให้ สื่อต่างๆค่ะ ตอนเย็นก็เริ่มตั้งแต่ 17:00 น 5 โมงเย็นแหละพี่น้องเป็นพิธีแบบฉลองมงคลสมรสก็สิเป็นพิธีการแต่งงานของ
อืม อืม
ทาง
เหมือนว่าทางไทยประเพณีไทยช่วงเย็นเออ
ไทยเช้าแล้วๆก็ตอนเย็นก็ไปทางคือพวกฝรั่งฝหยังพี่น้องพากัน
เออเออเออ
สิมีการน่ะบ่ฮึโยนดอกไม้เนาะ
ปัด โอ๊ยแม่นอยู่มีแน่นอนแหละเค้กถ้าเบิ่งเค้กสิบ่ก่อนจักชั้นเค้กสิบ่เก้าชั้นพู้นติพี่น้อง
มีอยู่แล้วเพราะว่าวันเดียวรวด อืม อืม อยากไปอยู่ในบรรยากาศอะ
อย่าไปอยู่ในบรรยากาศเนาะเตรียมสูทเลยเด้อพี่กุ๊กเจ้า
อืมสีแดงบอกเพิ่นว่า
สีแดงยามคืน
เออ ยามคืนสีแดง
ยามเว็นน่ะออกแบบชมพูนวลๆอ่อนๆค่ะพี่น้อง
อ่อนๆสีครีม กลางคืนก็คือแดงแดงหลายหลายระดับเนาะ
แดงค่ะ ลายเฉดสามารถใส่แดงไปได้
หลายเฉด อุ้ยเราต้องไปหาซื้อเนาะไป
ไปคันเราไป
แต่ว่าเออแต่ว่าเราก็อยู่ขอนแก่นเด้เพิ่น
ต้นตาลบ่อึดต้นขอนแก่นน่ะ
เพิ่นแช่เพิ่นเชิญเลยเด้เพิ่นเชิญแฟนคลับเชิญสื่อเชิญหยังไปได้เด้
แม่นค่ะเพิ่นต้อนรับซุคนแม่นจั่งเราไปจั่งซี้
อ่า ใช่แล้วมหาลัยก็ใหญ่แล้วก็หม้องจอดรถก็บ่อึด
หม้องหอประชุมกาญจนาภิเษกอะมหาลัยขอนแก่นคือใหญ่มากพี่น้อง
อืม อืม
ใหญ่อีหลีเรา
นั่นแหละ นั่นแหละ
จุคนแบบได้เป็นหมื่นๆ
แล้วมื้อนี้เอื้อยสิพาเจ้าไปหาเอื้อยแพรว ไปโทรหาเอื้อยแพรวก่อนมื้ออื่นน่ะสิถามว่าเอื้อยแพรวเลาไปช่วงใด
อืม
ไปกับเลาอื
ค่ะ แน่
อไปกับเอื้อยแพรวพอได้แบบไปคุยไปกินข้าวไปหยังกับเลานี่แหละ
พี่น้อง แม่นค่ะ ค่ะแล้วเราเว้ามาฮอดนี้แล้วเว้าเรื่องมื้อคืนเนาะ
อืม
ที่ว่ามี
มีเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้ทำไม่อยากให้แฟนคลับหน้าเวทีทำเลยแหละ
เหตุอีกแล้ว แม่นค่ะพี่น้อง
เออ เพราะว่ามันบ่สมควรบ่สมควรหยังบอกพี่น้องเวลาจับมือเพิ่นขอจับมือเพิ่นซื่อๆให้ทิปให้หยังบายซื่อๆธรรมดาใช่ไหมแต่นี่
บ๊ายบายซื่อๆ
เหตุเมื่อคืนมันไม่สมควรก็คือดึง
ดึงอีกแล
พยายาม้ดึงอีกแล้ว
ว
มันเกิดเหตุการณ์นี้กับศิลปินหลายรอบแล้วแล้วเอ้าเหตุการณ์บ่คาดคิดเพิ่นบ่ได้ระวังโตแล้วบ่มีคนดึงเพิ่นเจ้าดึงเพิ่นไปลงหน้าเวทีเพิ่นตกเพิ่นเกิดอุบัติเหตุเพิ่นเจ็บโตเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด
แม่นๆ เออห่ามื้อคืนมันตกไปสมมุติเนาะแล้วมื้ออื่นงานแต่งเสีย
เจ้าสิรับ อ่า
เออ ไปเฮ็ดเพิ่น
เหมือนว่าเจ้านี่ก็คือโดนสังคมรังเกียจประณามว่าโดนสารพัดอย่างนั่นแหละเออเพราะว่าเจ้าเฮ็ดจั่งซี้มันบ่สมควรจั่งซี้แหม
ใช่ พฤติกรรมที่เกิดจากความมึนเมานั่นแหละหนูว่านะส่วนมากนะสิเป็นพฤติกรรมเกิดจากอาการแบบนี้แหละ
อืม อืม แม่นๆ เออ นั่นแหละ แล้วซ้อแอนเพิ่นก็แบบว่าสปิริตสูงมากเลยนะเพิ่นว่ามามาผู้ใดอันนั้นดึงมือข่อยมึงหันนี่เพิ่นว่าบ่
อืม เออขอเสียงแหน่เพิ่นว่าจั่งซี้
เออขอเสียงแหน่เพิ่นก็แบบว่าพยายามเฮ็ดความสนุกม่วนยังบนเวทีคือเก่าเพิ่นสิบ่
ค่ะ
ฮ้ายบ่หยังเด้เพิ่นสิบ่อันนี้บ่ว่าบ่หยัง
บ่อยากให้มันอันนั้นไงอยากให้
เพิ่นบ่อยากมันกอยงานมันกอยเนาะอยากให้มัน
แม่นค่ะ
ค่ะเดี๋ยวมันสิเครียด
ม่วน
แล้วมื้อใดเกาะที่ว่าสาวพลอยว่าเลาเป็นหยังเกาะ
กัน
ซ้อแอนน่ะ
มื้อวานก่อนก่อนไง
อ๋อ
สอเราไปอั่นร้องเพลงแล้วก็เกิดอาการหน้ามืดนี่แหละค่ะอืม
อืม สงสัยงานเพิ่นหลายช่วงนี้
แดดเทิงงาน
งาน
เพิ่นเตรียม
เทิงอิหยังแหน่
เพิ่นหลายเพิ่นเตรียมงานแต่ง
งานแต่งอีก
อืม
อีก
ถูก
มันก็ต้องเตรียมเองเดะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเลือกชุด
อืม
เลือกของชำร่วย
ใช่ ใช่
เลือกของที่จะมาแบบสมนาคุณบ่แม่นค่ะสมมาผู้ใหญ่เออ
เออผู้ใหญ่สมมาผู้ใหญ่บอกเขาเอิ้นเออเขาเอิ้น
เพิ่นก็ต้องไปเลือกเองเดะพี่น้องแม่นเพิ่นสิบ่ว่า
แม่น
แม่น
เพิ่นก็ต้องหาเวลาไป
อู้ย
มันงานเพิ่นเนาะ
ขนาดเอื้อยนั่นเตรียมงานนั่นเป็นเดือนทั้งถ่ายพรีเวดดิ้งทั้งอะไร อันนี้เขาเจ้านั่นทั้งมีงานพร้อมเด้
ค่ะ
อืม
ทั้งจะไปถ่าย ทั้งจะไปลองชุดทั้งจะไปเตรียมของเนาะอู้ยวุ่นวาย
แล้วอันนี้เพิ่งมาประกาศว่าจะแต่งเพิ่งเมื่อต้นเดือนใช่ไหม
ใช่ นี่แหละเร็วๆนี่แหละเอออาทิตย์สองอาทิตย์นี่ประกาศแม่น
เออเร็วๆนี้เองพี่น้องว่าแต่ มาประกาศว่าสิแต่งเพราะว่าที่จริงว่าสิแต่งต้นปีหน้าพู้นเดะพี่น้อง
แม่นแม่น
บัดนี้มันเลื่อนมาเป็นก็เลยแบบ เออ เอาซะ มันก็เลย
เพราะว่าสงสัยบอสบอยเพิ่นได้ยินซอยแอนว่าจั่งซี้เอื้อยได้ยินนะซอยแอนว่าโอ๊ยข้อยนั่นอยากแต่งไปเลยแหละเขาบ่อยากหมั้นอยากอิหยังดอกว่าจั่งซี้นะเออสงสัยได้ยิน
ค่ะ อ๋อให้
อืม
คำนี้เพิ่นก็เลยแม่นเพิ่นก็เลยว่าแต่งงานกันนะเพิ่นก็เลยแต่งให้มันแล้วเทื่อเดียวมื้อนั้นเลย
มันแล้วเทื่อเดียว
เออที่เป็นพุทธเป
เออนี่เป็น
็ดเอ
โมเมนต์มื้อนั้นก็ยังจำ
protest
อ
บ่ลืมพี่น้อง ผู้หนึ่งโพสต์ข่อแต่ง
แม น
ผู้หนึ่งก็ขอตอบรับแบบ
อื ม
เออ
กลางแบบโซเชียลแบบ
เกิดอะไรขึ้นเนาะคนแบบ
เกิดหยังขึ้นคนแบบ
แฟนคลับช็อก เกิดหยังขึ้นเป็นหยังคือแบบว่าเออ
ขอแต่งงานแบบมิติใหม่มิ
มีตีใหม่แม่น
โอ้โหแต่เคยเห็นเด้อพี่น้องแต่งงานกันนะเพิ่นว่า
แม่นเอาเด้อผู้ใดพาได้แต่งงานแต่ง
อืม
<laughs> ให้โลกได้รู้เลยไง
อืม
ค่ะพี่น้อง
คือเพิ่นเป็นคนในสังคมอยู่แล้วไงเพิ่นเป็นศิลปิน
เพิ่นก็ต้องเฮ็ดหยังให้สังคมได้รับรู้เนาะพี่
ใช
ใช่
ฟุก
่ใช่เพิ่นแสดงออกอยู่แล้วแหมแสดงออกให้ทุกคนเห็นอยู่แล้วว่าเขารักกันเขาเป็นคู่รักที่
ค่ะ
อืม
แบบว่าดีแล้วก็นิสัยดีทั้งสองคนจังซี้แหม
เขาชัดเจนมาแต่ใดพี่น้อง
ชัดเจน
แม่นค่ะ
อยู่
แม่น
จาก
นำกันเพิ่นก็บอกว่าอยู่นำกันเดะเนาะสาวพลอย
อืมใช่ใช่เพิ่นพูดเลย
เพิ่นบ่ได้มาปิดบังอิหยัง
ใช่ คบกันยังไม่มั่นเนาะเพิ่นก็บอกแล้วผู้ใหญ่ก็รับรู้เบิดว่าเฮาอยู่นำกัน ก็คือโลกมันกว้างแล้วแหม
ซุมื้อนี้มันยุคใหม่แล้วพี่น้อง
โลก เออมันยุคใหม่แล้ว มันไม่จำเป็นว่าต้องแต่งก่อนอยู่ อยู่ก่อนแต่งก็ไม่เป็นไร
แม่นค่ะ
พี่น่ะ ยังบ่ได้แนะนำให้อันวัยรุ่นให้อิหยังเดะพี่ยังมีลูกก่อนพี่ค่อยแต่งพร้อมก่อน
ค่ะ โอ้ เบิ่งแม่ใหญ่แพรวพราวแหน่
อืม นั่นแหละ เราแฮงสองเราก็ยังบ่ทันได้แต่งเออ
ลูกสองแล้ว เออ
มันสังคมใช่ว่าแต่มีเงินใช่
ว่าแต่มีเงินว่าแต่สังคม ค่ะ
เราพร้อมเมื่อไหร่นั่นแหละเออ
ค่ะเขาเอิ้นว่าพร้อมมื้อใดเราก็จั่ง
เออ
อืม
เราเคยบอกว่าเอยว่าเราสิอยากเอาลูกตัวน้อยๆมาย่างเข้าพิธีแต่งงาน อันนี้แฮงลูกชายยิ่งแฮงน่ารักบาดนี้
อ๋อ นั่นล่ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งโมเมนต์
นั่นแหละเราก็
แล้วก็ถ้าเบิ่งโมเมนต์ของ สองคนนี้นำว่าสิมีโลเล็กน้อย
ตอนใด
ตอนใดค่ะ
เพิ่นแต่งงานเพิ่นก็สิฟ้าวเร่งแหละฟ้าวเร่งไปหาหมอเพิ่นว่าบอสบอยบอกว่าถ้าไม่มีจริงๆอ่ะจะไปปรึกษาคุณหมอ
อืม
บางคนก็บอกว่าเออไม่พัสดีแล้วว่าเอาอันนี้โลดเอาแฝดโลดเฮ็ดเอาแฝดโลดสมัยนี้ให้มันแล้วเออแต่ว่าเราบ่แล้วเด้อเอา4-5คนพุ่นเด้อ
แม่นให้มันแล้ว
อืม
แล้วก็จะเอาหลายแถ
เออ โอ้ยเราเอาหลายเลยธุรกิจเราหลายแล้วว่าเราเสียมาให้อยู่กับยาอยู่กับปู่กับยาแน่อยู่กับธุรกิจนี่เออแบ่งกันเราว่าบอยเราว่าสินะ
เออแบ่งกันแบ่งกัน
อืม
ค่ะ
นั่นแหละค่ะเฮาสามคนก็มายินดีแสดงความยินดีล่วงหน้ากับวันแต่งงานเนาะพรุ่งนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ขอให้แบบ
มีความสุข
มีแต่ ความสุขความสิ่งดีๆเข้ามาเนาะพี่น้อง
ใช่ขอให้แฟน
ในงานราบรื่นเออมื้ออื่น
ให้งานน่ะงานราบรื่นให้สองคนน่ะสุขภาพแข็งแรงนี่แหละที่สำคัญเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่างานก็เยอะ
ค่ะก็
ขอให้งานอ่ะเฮงเฮงปังปังปังอยู่แล้วก็ปังไปอีกเนาะ
ปังไปอีกค่ะพี่น้องขอให้มีความสุขในแบบชีวิตคู่นะคะ
อืม
ใช
เนาะ
่
สำหรับมื้อนี้เราสามคนก็ขอลาไปก่อนค่ะพี่น้อง พบพ้อกันใหม่ใน
ค่ะ
ได้คลิปหน้าค่ะคนพี่น้องไปแล้วค่ะ
คลิปหน้าค่ะพี่น้อง
ค่ะ
บ๊ายบา ย